สำหรับประเด็นต่อมาหลังจากมีกระแสข่าวมาว่าทางพรรคเพื่อไทยเนี่ยเตรียมจะเปิดสูตรรัฐบาลข้ามขั้วปรากฏว่าก็มีหลายคนเนี่ยออกมาแสดงความเห็น
ค่ะ
คัดค้านนะอย่างพรรค ไทยสร้างไทยนะครับของคุณหญิงสุดารัตน์เนี่ยทั้งคุณหญิงสุดารัตน์เองหรือว่าพี่ปุ่นนาวาตรี
ค่ะ
สิทธาเองนะครับก็ยืนยันว่าไม่เห็นด้วยกับสูตรข้ามขั้วรัฐบาลนะครับเมื่อวานคุณหญิงหน่อยเนี่ยออกมาโพสต์ทวิตเตอร์ด้วยใช่ไหมใบบัว
ใช่ค่ะโดยคุณหญิงสุดารัตน์นะคะเขาก็บอกว่าเช้าวันนี้ไหว้พระขอเอาธรรมะวันอาทิตย์มาฝากนะจ๊ะ
ครับ
โดยเอาสุภาษิต บอกว่านัตถิอาการิยังปาปังมุสาวาทิสะสันตุโน แปลว่าคนพูดมุสาจะไม่พึงทำชั่วย่อมไม่มีนะคะ โดย หลังจากที่โพสต์เนี่ยก็มีประชาชนนะคะออกมา แสดงความคิดเห็น